โจทย์กำหนดให้ p q และ r เป็นประพจน์ ประพจน์นิเสธของวงเล็บ ถ้า p และ q แล้วนิเสธ q หรือ r จะสมมูลกับประพจน์ในข้อใดต่อไปนี้ ซึ่งการที่น้องจะทำตรงนี้ได้เนี่ยน้องต้องใช้ความรู้พื้นฐานที่ว่า นิเสธของวงเล็บหน้าแล้วหลัง จะสมมูลกับ หน้าและนิเสธหลัง ซึ่งพอเทียบกันแล้วนะครับ ตัวหน้าของน้องก็คือ p และ q ตัวหลังของน้องก็คือนิเสธ q หรือ r นะครับ ดังนั้นจากสูตรนี้ประพจน์นี้จึงสมมูลกับ หน้าก็คือ p และ q และ นิเสธ หลัง หลังก็คือนิเสธ q หรือ r ต่อมานะครับ การที่น้องจะทำส่วนนี้ต่อได้เนี่ย น้องต้องใช้ความรู้พื้นฐานที่ว่า นิเสธของหน้าหรือหลัง จะสมมูลกับ นิเสธหน้าและนิเสธหลัง สูตรนี้นะครับ หมายความว่านิเสธเนี่ยสามารถเอาเข้ามาแจงได้ แต่จากเครื่องหมายหรือเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายและ ดังนั้นตรงนี้นิเสธน้องสามารถเอาเข้ามาแจงได้ จะได้เป็นนิเสธของนิเสธ q และตรงนี้จะได้เป็นนิเสธ r จากเครื่องหมายหรือก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายและ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับน้องนิเสธเจอนิเสธนิเสธก็ต้องหายไปนะครับ และเนื่องจากตรงนี้นะครับน้องมันเชื่อมด้วยเครื่องหมายและหมดเลย ดังนั้นน้องจะใส่วงเล็บหรือว่าไม่ใส่วงเล็บเนี่ยความหมายเหมือนกันนะครับ น้องก็เอาวงเล็บออกเลย q และ q ก็จะมีค่าเท่ากับ q ตัวเดียวนะครับ เชื่อมมันด้วยและหมด พี่จะใส่วงเล็บตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วจากสูตรข้างต้นนะครับน้อง หน้าและนิเสธหลังจะสมมูลกับนิเสธของหน้าแล้วหลัง ซึ่งเทียบกันแล้วนะครับ หน้าก็คือ q หลังก็คือ r นะครับ ดังนั้นส่วนนี้น้องจะเขียนใหม่ได้เป็นนิเสธของ q แล้ว r นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับน้อง ดังนั้นน้องก็จะได้มาแล้วนะครับว่าประพจน์ที่โจทย์ให้มาก็จะสมบูรณ์กับประพจน์นี้นะครับ กลับมาที่โจทย์นะครับน้อง P และนิเสธของ Q แล้ว R ก็จะตรงกับตัวเลือกที่ 1 ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ 1 โอเคนะครับ